อัลติสเข้าใหม่ครับโคตรคุ้มโคตรถูกผมแนะนำคันนี้ครับได้ปีที่ใหม่เลยนะปี 2022 ครับเข้าใหม่รถยังไม่ล้างเลยรถเกรด A แท้ๆนะครับคันนี้ไมล์ 80,000 ราคาแค่ 400,000 ปลายๆครับผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทนะใครสนใจอยู่มาจัดได้ครับได้ไมล์ 80,000 ผ่อน 8,000 นิดๆสภาพกริบมากนะคลิปนี้ผมรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองใครหาอัลติสครับเบนซินล้วนเครื่อง1,600ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆคันนี้คุ้มสุดในบริษัทสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะครับสุวินทวงศ์46ครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะรถเข้ามาใหม่ทุกคันนะครับจะมา drop ที่นี่นะจะมาจอดที่นี่ใครอยากดูรถเข้ามาใหม่ครับสดๆร้อนๆแบบคันนี้ แวะนะครับเข้ามาดูที่สุวินทวงศ์46ได้ครับ อัลติสมือสองนะครับที่บริษัทเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า60คันเลยทยอยเติมสต็อกเรื่อยๆนะครับและยิ่งรถใหม่ๆนี่ราคาดีมากนะอย่างคันนี้คุณได้ไมล์เพียงแค่ 86,000 กิโลนะครับปี 2022 ปีใหม่มากนะและปี 22 แบบนี้ดอกเบี้ยต่ำมากนะครับเริ่มต้นประมาณ 2.29 นะสำหรับปี 21 ขึ้นไปนะแต่คันนี้มันปี 22 มันได้อยู่แล้วนะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษครับคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ <coughs> ลงจากเทรลเลอร์มาเมื่อวานยังไม่ได้ล้างเลยนะครับนี่มีเกรดนะเกรดรถเกรด A นะครับรถยังไม่ล้าง นะครับรถยังไม่ล้างเลยมีแบบเขียนอยู่เนาะเกรด A นะครับใครสนใจทักมาได้นะครับคันนี้ราคาดีปี 2022 ในราคาเท่าๆกับปี 20 เลย 1.6 รุ่น G สีบรอนซ์ครับ New Altis โฉมนี้น่าใช้ราคาเพียงแค่ 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ตลอดสัญญานะครับผ่อนเบาๆ 8,000 กว่าบาทแต่คุณนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะไมล์แค่ 86,000 ปี 2022 1.6 รุ่น G ครับคนใช้ Altis เขารู้กันนะถ้าคุณอยากได้รถที่ไม่จุกจิกเนาะ maintenance ง่ายๆนะครับขับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลสลับยางทุกหมื่นโลคุณมาเล่น Altis ครับได้ความอึดคุ้มทนนะครับ maintenance ง่ายๆดูแลรักษาง่ายๆวิ่งได้เป็นล้านโลนะครับถามพี่ๆแท็กซี่ได้เลยว่าความคุ้มความทนนะเขาเลยเลือกเอามาใช้นะครับใครสนใจคันนี้จัดได้จัดนะครับฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนแค่ 8,500 ปี 2022 ครับทะเบียนจำง่ายด้วยนะ 2212 ทะเบียนสวยจำง่ายครับ 2212 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,500 ครับ New Altis ครับเพิ่งเข้ามาใหม่แรกรับยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับใครสนใจคันนี้ทักเข้ามา 065-951-3374 ครับ Line @pek152 ทุกคันนะครับของเพชรยนต์เราตรวจรถให้คุณครับ215 จุดโดยชิคถ้า Apple Auction มาตรวจจะ274 จุดนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็มีไฟแนนซ์ไปหาและตรวจรถให้แบบนี้นะครับบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักของตัวรถครับตัวเสร็จออกเอกสารการันตีนะครับเป็นไฟล์ PDF ส่งให้คุณนะครับทางไลน์นะคุณดูเลยเป็นไฟล์ PDF ครับนะหรือถ้าคุณต้องการปริ้นให้เดี๋ยวเราปริ้นให้นะฮะเดี๋ยวเย็บเป็นเล่มให้เลยนะสนใจทักกันเข้ามาได้ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะครับมาดูความคุ้มของคันนี้กัน แรกรับเข้าใหม่ครับโคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะมีไฟ daylight ครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันโฉมนี้น่าใช้นะเพราะอะไรหนึ่งเลยเป็นโครงสร้างใหม่ครับแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota ครับ TNGA แล้วช่วงล่างยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะแล้วก็เป็นโฉมแรกเลยนะครับที่มีแอร์หลังแล้ว Altis มีแอร์หลังได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับสันเหลี่ยมคมนะฝากระโปรงสวยๆครับมีคราบเลอะนิดหน่อยนะ รถมันเพิ่งเข้านะครับภาษี69เรียบร้อยเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับแม็ก16 นิ้วนะดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับกระจกพับข้างพับและปรับไฟฟ้าได้นะครับมีเขาเรียกว่าไฟเลี้ยวนะอยู่ในโคมข้าง สันเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆเลยหาอัลติสมือ2สักคันนะครับคุณดูช่องนี้ช่องเดียวครบจบอย่างแน่นอนคันไหนคุ้มค่าครับคันไหนเข้ามาใหม่นะแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคันเนี้ยมันน่าจะไปก่อนเพื่อนนะผมจะรีบนำมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันก่อนใครเลยนะครับกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับบอดี้ดักด้านหลังสวยๆเลย นะมีโลโก้ Corolla Altis ครับไฟ LED นะครับ texture ตรงนี้เป็นโครเมียมด้านๆครับลากตั้งแต่ซ้ายไปขวาแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเขาเรียกว่าร่องรอยอะไรแทบไม่มีนะครับอันนี้คือแรกรับนะย้ำนะครับยังไม่ล้างเลยนะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ล้างคุณได้ปี 2022 นะครับไมล์แค่ 80,000 ใน rate ราคาเท่ากับปี 20 คันที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเลยนะดังนั้นคันนี้นะครับมั่นใจว่ามันมักจะไปก่อนนะครับแล้วก็สีบรอนซ์ครับทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายมาเช็คด้านท้ายกันเนี่ยปี 22 เนาะปีพวก 22 อะไรแบบเนี้ยมันจะมีโลโก้ 60 ปีโตโยต้าติดแบบนี้แหละครับ สนใจทักมาได้นะครับด้านหลังครับโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิท บอดี้บนล่างสวยๆนะสำหรับตัวประตูนะครับใครสนใจทักกันเข้ามาได้นะผมบริสุทธิ์ใจนะครับให้คุณดูแบบดิบๆเดิมๆแบบแรกรับแบบนี้สนใจทักเข้ามาได้ครับ065-951-3374 ครับร่องรอยมีเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับไม่ได้ขายสภาพนี้นะอันนี้เป็นรถที่แรกรับเข้ามาใหม่ครับให้คุณดูนะว่าบอดี้มันเดิมเนาะมีร่องรอยเป็นเรื่องปกตินะครับรถใช้งานมาสัก3ปีเนี่ยนะแต่การชนหนักครับการพลิกคว่ำการกอไม้อะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะมาดูครับโฉมนี้เป็นบุนุ่มหมดแล้วนะวัสดุเป็นบุนุ่มทั้งหมดกระจกเป็นออโต้แล้วครับพับข้างและปรับไฟฟ้านะเราใช้ตรงนี้ กดแบบนี้นะครับเบาะครับได้เป็นเบาะ bucket seat สีดำครับมีรูระบายอากาศนะใช้งานง่ายขึ้น นะแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะนุ่มขึ้นนะตรงเนี้ยวัสดุเขาจะเป็นแบบ soft touch แล้วนะครับจะนุ่มขึ้นนะเบาะสีดำคอนโซลสีดำครับจะมีตั้งแต่ปี 20 ขึ้นไปเนาะถ้าปี 19 ปลายปีเนี่ยโฉมเนี่ยมันจะเป็นเบาะครีมนะตัดเทา นะนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมครับไมล์ 86,000 เองพวงมาลัย multifunction ครับปรับ display อะไรต่างๆได้เนาะเนี่ยเราจะปรับทริปปรับอะไรก็ปรับเนี่ยนะครับที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย นะสนใจทักมาได้นะครับเพลงดังแอร์เย็นนะขออนุญาตปิดตรงนี้นิดนึงวิทยุนี่เราสามารถเชื่อมต่อครับผ่านบลูทูธนะคุณสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify อะไรต่างๆได้ครบครับแอร์เป็นปรับดิจิตอลแบบออโต้แล้วนะแล้วกดออโต้เห็นไหมมันลดแรงลมให้ นะเราในรถมันประมาณ24แล้วอ่ะเขาจะลดแรงลมให้ไลฟงไลฟ้าตรงนี้ครับใช้งานง่ายเลยนะตรงนี้ครับเกียร์เป็น ECVT 7 Speed นะครับ change แบบ Fuel Shiftronic บวกลบได้กุญแจเป็น keyless ครับกดค้างเปิดท้ายได้ นะกดค้างเปิดท้ายรถได้นะแต่รถมันต้องล็อกก่อนเนาะเราถึงจะเปิดได้แบบนี้นะครับกุญแจเป็น keyless เบาะแน่นๆตึงๆครับ คอนโซลสวยนะ แอร์แบ็กนะครับมี7ใบด้านหน้ามี5ครับข้างหลังมีอีก2นะรวมเป็น7ข้างหน้าจะมีคู่หน้าครับมีเสา A คือตรงนี้ แล้วก็มีที่เข่าคนขับ นะตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มหมดแล้ว <coughs> เนี่ยนะครับมันเป็นร่องแอร์แบ็กนะแบบนี้นะแอร์แบ็กมันจะออกมาเนี่ยตรงนี้นะครับสนใจมาจัดได้ครับคันนี้ผมการันตีคุณนะว่าซื้อได้ครับไม่ผิดหวังนะรถสวยครับแล้วไมล์มันไม่เยอะนะ ไมล์ 80,000 นะแต่คุณได้ปี22ใน rate ราคานะครับเท่ากับปี20เลยนะคันนี้ซื้อได้นะการันตีว่าไม่ผิดหวังครับใครสนใจทักเข้ามาครับนี่คือแรกรับเข้าใหม่ครับให้คุณดูแบบดิบๆเดิมๆเบาะหลังนะสภาพดีนะครับเบาะหลังสภาพดีครับนะสะอาดสะอ้านครับแน่นๆตึงๆมานั่งหลังดีกว่า ตามที่แจ้งนะครับอัลติสโฉมนี้เป็นโฉมแรกครับที่มีแอร์หลังแล้วนี่แบบนี้นะเปิดปิดตรงนี้ก็ได้หรือคุณจะเปิดปิดกับสวิตช์ด้านหน้าก็ได้นะตรงนี้มีที่ใส่ของกระจุกกระจิกเนาะเป็นแบบกระเป๋าจิงโจ้ให้นะครับคอนโซลดำเบาะดำครับดูแล้วสางง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายนะใครสนใจคันนี้ผมว่าไม่ผิดหวังนะผมมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านคุณนะย้ำนะครับคุณได้ปี22ไมล์ 80,000 ในราคามันใกล้ๆกับปี20เลยอะนะครับดังนั้นคันนี้เข้ามาใหม่ผมมั่นใจว่าแป๊บเดียวก็ติดจองนะครับใครสนใจคันนี้ใครชอบคันนี้ทะเบียน2212ทักเข้ามาครับติดต่อหาเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 0659513374 ครับ Line @pek152 ด้านบนกันบ้างด้านบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับสภาพดีเลยแอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวาครับมาเรามาดูโครงสร้างของตัวรถกันดีกว่านะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างทางด้านหลังก่อนนะตัวท้ายครับเราเปิดตรงนี้นะมันจะมีตัวล็อกไฟฟ้าเปิดได้นะแล้วก็กดค้างรีโมทได้นะครับดึงสลักในตัวรถได้ตะเข็บข้างแห้งๆเลยคุณดู นะสีเดิมๆนะครับมาเช็คด้านท้ายหัวน็อตคุณดูดิไม่มีรอยแกะคันไขขยับเลย สภาพดีมากนะถ่ายจ่อๆให้คุณดูนะครับผมพยายามรีวิวให้ละเอียดนะครับเหมือนกับคุณมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองดูจบคุณสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะว่าผมเข้าใจนะลูกค้าผมส่วนใหญ่ครับ 70% อยู่ต่างจังหวัดนะไม่สะดวกมาดูไม่เป็นไรนะครับอย่างเมื่อคืนนี้นะก่อนผมถ่ายทำคันเนี้ย ลูกค้าเขาก็ทักมานะคุณตำรวจนะครับทักมาจองเนาะ4 ทุ่มได้นะ 3 ทุ่มครึ่งลูกค้าก็อยู่ต่างจังหวัดครับผมมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านเลยนะถึงที่ทำงานเลยนะก็จองเข้ามานะครับเพื่อล็อกรถนะครับย้ำนะครับจองเพื่อล็อกสิทธิ์นะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านอะไรแบบนี้ผมคืนเงินจองเต็มจำนวนนะครับจองไม่เยอะนะครับ 2-3 พันประมาณนี้ตะเข็บข้างแห้งๆเดิมๆรถสวยครับคันนี้นี่คือสภาพแรกรับครับดิบๆเดิมๆเข้าใหม่นะถ่ายให้คุณดูละเอียดครับเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองด้านหลังครับด้านโครงสร้างเดิมๆเลยคุณดูนะตรงนี้ไม่มีร่องรอยการชนการพ่นทับการทำใหม่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบครับล้อสำรองนะได้เป็นล้อตรงรุ่นนะครับเป็นล้อแม็กตรงรุ่นแล้วสนใจครับคันนี้มั่นใจว่าถ้ามีลูกค้าสักคนหนึ่งอ่ะสักท่านหนึ่งอ่ะนะครับหา 1.6G นะครับสีบลอนด์นะ งบผ่อน 8,000 น่ะ 8,000 กว่าบาทเนี่ยคันนี้ไปก่อนนะครับดังนั้นนะครับคลิปรันแล้วรีบมาจองกันนะครับโทรหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line แอดครับ PEK152 คุณโทรเข้าเบอร์นี้คุณ add ไลน์เข้า ID นี้นะครับผมตอบแชทเองผมรับสายเองและก่อนคุณเข้ามาหน้าร้านนะครับทักหาผมก่อน เพราะอะไรนะครับผมจะออกไปต้อนรับคุณด้วยตัวเองนะครับแล้วจะพาคุณนะครับเลือกคันอัลติสที่คุ้มค่าที่สุดนะครับรถมีหลากหลายเลยนะที่บอกมี50คันบางทีเดินดูเองงงนะไปจิ้มคันไม่คุ้มนะครับดังนั้นทักมาก่อนเนี่ยผมพาคุณเลือกชมนะคันที่มันคุ้มค่านะที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยจากรีวิวมาหลักพันคันนะสำหรับอัลติสนะผมรู้สึกเฮ้ยคันนี้คุ้มครับนะผมก็จะบอกคุณนะครับประมาณนี้นะดังนั้นใครอยากได้คันที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับทักหาผมก่อน 0659513374 ไลน์ครับ @pek152 นี่ให้ดูครับด้านข้างหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไก่ขยับครับสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบครับมกตรงเนี้ยตั้งแต่รถปี21ขึ้นไปนะมันจะย้ายจากด้านหน้าฝากระโปรงมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่หัวน็อตนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับเดี๋ยวดึง ตัวข้างให้ดูนะสปอตเม็ดอาร์คข้างหุงแน่นมากนะครับอ่ะนี่ กระดูกงูเนาะนะครับตรงนี้ไม่มีร่องรอยการโป๊สีการเคาะการทำใหม่ครับตะเข็บข้างเดิม 100% ครับหลังคาไม่มีรอยบุบใดๆ นะคันนี้ซื้อได้อะนะไม่ผิดหวังอะผมบอกเลยว่าถ้าหา 1.6 รุ่น G ปีสัก 20 ขึ้นไปนะคันนี้คุ้มสุดนะครับราคาดีนะ ต้องบอกแอบกระซิบบอกมันปี 22 ราคามันใกล้ๆปี 20 เลยนะครับดังนั้นเอาคันนี้คุ้มครับรถใหม่นะสดใหม่ครับแล้วได้ราคาถูกกว่า นะซื้อถูกนะครับเราก็ขายตามราคาที่มันถูกลงนะเราไม่ได้แบบว่า ซื้อถูกเราจะขายราคาเท่าล็อตที่แล้วไม่ใช่นะครับก็ตามกลไกตลาดเนาะอ่ะตะเข็บข้างเดิมครับสภาพดีเลยนะหาอัลติสมือสองสักคันนะครับเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ครับคัดเกรด A มาแบบเนี้ยนะมาอยู่ที่เรานะครับที่อื่นอาจจะมีนะ แต่ผมมั่นใจครับที่เรามีตัวเลือกให้คุณเยอะนะแล้วก็เนี่ย เรากล้าให้คุณดูแบบดิบๆเดิมๆอ่ะนะบางที่ผมเห็นเขาจะให้คุณดูคือเขาต้องปรับสภาพเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ของผมนะครับเข้ามาใหม่แรกรับแบบนี้ผมถ่ายให้คุณดูเลยนะด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับให้คุณดูสภาพแรกรับครับ นะเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะวันนี้ผมก็อยู่ที่ฝ่าย service นั่นแหละนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาล้างสปารถนะครับที่โซนนี้ ตะเข็บข้างแห้งๆเดิมๆสภาพดีครับรถสวยน่าใช้มีที่เพชรยนต์ครับหาอัลติสมือสองสักคันครับอยากได้สภาพดีๆนะเดี๋ยวผมคัดให้นะครับด้วยประสบการณ์นะขายอัลติสมาประมาณ600คันแล้ว นะรีวิวมาเกินพันคันแน่นอนนะครับดังนั้นผมดูแป๊บเดียวนะว่าคันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับอยากได้อัลติสนะครับคุยกับผมครับตัวจริงด้านอัลติส 0659513374 Line แอดครับ PEK152 นี่รถผลิตเดือน6ครับปี22นะโอ้โหใช้งานมาแค่3ปีเองนะครับสภาพดีมากนะ อ่ะใครหาอยู่มาจัดครับ ไม่ผิดหวังผ่อน 8,500 ราคาแค่ 499 นะได้ปี 22 ภาษีก็ 69 เรียบร้อยคุณดูนะที่หน้ารถนะครับภาษี 69 เรียบร้อยนะให้คุณดูแบบดิบๆเดิมๆนะครับฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับถ่ายเสร็จผมต้องไปล้างจมูกนะครับฝุ่นเยอะมากนะครับเพราะอะไรมันเพิ่งเข้านะครับรถยังไม่ล้างเลยนะครับนี่ห้องเครื่องสภาพดีนี่ระหว่างถ่ายทำนี่คือสตาร์ทอยู่นะ ตรงนี้หัวน็อตไม่มีรอยแกะครับตรงนี้ไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยเงาๆนะคือเดิมแล้วนะแบบนี้คือเดิมครับนะตาปั๊มต่างๆอยู่ครบๆนะ 1L 1R เนี่ยเอามือเช็ดให้ดูเลยนะ 1L 1R อยู่ครบนะครับหัวน็อตฝากระโปรงคุณดูไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับแต่ก็จะมีคราบน้ำคราบฝุ่นเนาะเพราะว่ามันเพิ่งเข้านะครับรถยังไม่ล้างเลยนะครับอันนี้การันตีครับเกรด A ครับแล้วได้ไมล์หลักหมื่นด้วยผ่อนแค่ 8,500 หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับตรงนี้เช่นเดียวกันนะ 1R ครับอยู่ครบ นะครับสภาพเดิมสภาพดีครับหาอัลติสมือสองสักคันครับคันนี้ไม่ผิดหวังครับซีลซิลิโคนรูระบายอากาศอยู่ครบๆครับตรงนี้ไม่มีเคาะไม่มีทำใหม่และฝากระโปรงหน้าแม้กระทั่งน็อตยังไม่เคยแกะเลยนะครับสนใจอัลติสมือสองสักคันครับคันนี้เอาไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆไม่ผิดหวังหนึ่งเลย ปีมันใหม่ครับปี 2022 แล้วไม่ได้แบบว่า 22 ผลิตมกราอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะผลิตเดือน 6 เลยนะครับนะรถมันกว่าจะผลิตเดือน 6 กว่าจะออกจากโชว์รูมกว่าจะเอาไปใช้กว่าจะถอดป้ายแดงก็นั่นพอดีนะรถมัน3 ปีพอดีนะฮะต้องบอกงี้นะครับออกมาใหม่นี่เกือบ 900,000 นะตอนนี้ราคาครับเหลือแค่ 499 ฟรีดาวน์คุณจะผ่อนแค่ 8,500 ครับคุณได้ปีไม่ลึกครับและราคาคุ้มมากช่วงล่างดีครับโฉมนี้เป็นแยกอิสระซ้ายขวาขับนุ่มๆและแอร์หลังมีให้คุณแล้ววิทยุหน้าจอก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับฟังเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยรับสายวางสายผ่านหน้าจอหรือผ่านพวงมาลัยนะครับจะมีปุ่มให้รับสายอยู่ใครสนใจคันนี้ครับไม่ผิดหวังโคตรคุ้มครับติดต่อหาผมครับ 0659513374 Line @pek152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ